กับผมนายศักดา วิริยกิจไพบูลย์ประธานสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา 28 ปี สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา โดย
ประธานสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาค ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็คือท่านกฤษดาบุญราช ของสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ที่อยู่มาเลเซียและก็สิงคโปร์นะครับ ผลเชียงใหม่ก็ดี หรือว่าทาง อุดรก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับผมอยากกล่าวอยู่แต่ว่าเป็นขนาดเล็ก นะครับของ ทั้ง3ด่านนะครับ เปิดประตูสู่อาเซียนเนี่ย ท่านให้ความสำคัญอย่างยิ่งกฤษดาบุญราช
มีเดียมนะครับ ส่วน
ผมคาดเดาเอาเองนะครับที่ท่านประธานจัดให้มีการ ในการที่จะทำธุรกิจของเราเพื่อแผ่นดินไทย อันนี้ผมคาดการณ์เอาเองคงถูกนะครับท่านประธาน นอกจากเพื่อความอยู่รอดของตัวเองของครอบครัวแล้วเนี่ยจะต้องคำนึงถึงในเรื่องอะไรบ้างนะครับคุณจักริดได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเกิดความผิดพลาด ล้มเหลว สร้างความเสียหาย และส่งผลกระทบ
แสดงว่าประเทศไทยเนี่ย1 ใน 3ของนักท่องเที่ยวนอกกลุ่มอาเซียนเนี่ยมาประเทศไทย ขายความคิดของเขาให้กับประเทศในกลุ่มอาเซียนวิธีการขายความคิดเขาขาย
สนิทสนมกันกับพวกเราสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยหิรันเดกินะครับขอเสียงปรบมือท่านหนึ่งครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็คิดว่าเราใช้โปรแกรมที่ราคาถูกลงได้ครับขอบคุณ
ถ้าตัวจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ย ไม่มีรถ ผมมีบทความที่อยากจะฝากไว้ที่ด้อยศักยภาพและอย่างที่ท่านบอกแล้วว่าเข้าถึงสื่อผู้บริโภค ได้ดีมากแล้วรับรางวัลชิงไปเที่ยวจังหวัดของคุณซึ่ง
ก็ขอชื่นชม ทางกระบี่แล้วก็ราชการมากกว่าเพราะพวกเราเนี่ยคุยกันรู้เรื่อง แต่
กระทรวงมหาดไทยได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่มีใบอนุญาตนะคะเรียนว่าถ้าพวกเราเอาใจใส่ตัวเองรายวันรายเดือน รวมทั้ง
แต่โอกาสนี้ผมก็เพิ่งมานั่งครั้งแรกนะฮะได้เห็นบรรยากาศว่าในการปฏิสัมพันธ์ในระหว่างจังหวัดเนี่ยเราทำงานร่วม
จริงๆแล้ว
ครับในส่วนของการจะทำ Tourism Clinic ของสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในวันนี้นะครับก็เป็นการสรุปปัญหาจากพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่ การแก้ไขในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับซึ่งปัญหาหลักๆที่เราได้สรุปในวันนี้ก็คือในเรื่องของ การ สร้างความเข้มแข็งขององค์กรนะฮะในเรื่องของนโยบายของภาครัฐ ที่ไม่ต่อเนื่องและก็ในเรื่องของการตลาดและการประชาสัมพันธ์ที่จะทำอย่างไรให้ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวซึ่งอยู่ในภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรท้องถิ่นหรือว่าท่องเที่ยวและกีฬาก็ดีเนี่ย การมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการหรือว่าภาคเอกชนที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยฮะให้มีความเข้มแข็ง ยิ่งขึ้นต่อไปเนี่ยฮะก็เป็นประเด็นอีกหลายประเด็นที่เราได้รวบรวมและก็จะนำเสนอในส่วนของภาครัฐและก็ในส่วนของสมาพันธ์เองเนี่ยก็คงจะต้องมีการขับเคลื่อน ในระดับต่อไปครับ